ใช่แน่นะจ๊ะ มันบ่ได้ฮ้อนเนาะ
ใครอยู่ดอก จำนี่เฮาเฮ็ดเวียกแบบนี้น่ะใครอยู่
แม่น
คำว่าถืกฮ้อน โอ้ย สี่สอบห้าสอบนี่ก็เติบหนึ่งแหละ ฮ้อนคือบางหันได้ บางสองสามมื้อก่อนหั้นได้
อ้าว บาดเลย
ครับ สบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่ง มาพบพ้อกับช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ใจเกินร้อยเพียงเนาะ V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็หลังจากไปซื้อสายไฟมาเพิ่มเมื่อกี้ในเฮือนน้องไม้เนาะ สายไฟใหญ่ แต่บัดนี้บ่าวเวียงสิเข้ามายังเฮือนผู้ช่วยพี่น้องเนาะ เข้ามาเฮือนน้องดาว มาเบิ่งทีมเขาผู้ช่วยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเพียงเนาะ กะสิมีแต่น้องจ้อย แล้วกะทางผู้ช่วย กะช่างพุทธสามคนเนาะเพียงเนาะ ทางเจ้าของเฮือนเพิ่นน่าสิไปอันงานดองพุ้นแหละพี่น้อง บ่เห็น บ่าวเวียงเข้ามาแต่เช้าเพิ่นก็บ่เห็นเนาะ แต่ก็สิมีแต่ทางผู้ช่วยเขากับช่างพุทธ น้องจ้อย สิจะได้เฮ็ดเวียกนำกันมื้อนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งเนาะ โอ้ น้องมาเทกันเปื้อน คอยเฮ็ดไป เพราะว่างานมันนั่น บ่าวเวียงก็พยายามไล่เวียกไล่งานออกไป นั่น เสียงตู้แน่พี่น้องมื้อนี้เนาะ เพิ่นเปิดหลังอะดิ เฮ้ย คือบ่ปิ้นให้มันถืกโลด จะ
เอาไม้มาใส่ด้วย
เอาสบายดีก่อน โอ้ย สบายดีผู้ช่วย
โดย สบายดี สบายดีไหมลูก
สบายดีโอที ไป บ่ซื้อขนมมาต้อนไหนมื้ออื่นนี่ ฮะ <laughs> บ่ซื้อขนมมาต้อนไหนมื้ออื่นนี่ สบายดีก่อน เป็นหยังบาดนี่ฮะ
เครียดแต่บ้าน กะเบิ่ง ข้อยสิบ่ให้มานำค่ะ บ่สบายดีป้าลุงค่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อขนมเข้ามาต้อนนะ
เออ ไม่ใช่เอามาหรอก สบายดีป้าลุงก่อนลูก
<laughs> งอกเลย ทางผู้เจ้าเพิ่นคือสิไปงานดองพุ่นแน่เนาะ
แม่น
เปิดอยู่บ่เฮือน เปิดไว้อยู่บ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เนาะ เปิดเฮือนเปิดหยังไว้ เฮามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดอันนั้นของเฮา หน้าที่ของเฮาเนาะพี่น้อง ຍັງຄືເກົ່າຕົວນີ້ກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ເຮົາບໍ່ວຽງບໍ່ຄຸ້ມບໍ່ດີນີ້ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເຮົາອັນອັບເດດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຄືວ່າເປັດນີ້ອອກມາ ເປັດບໍ່ ມັນບໍ່ດື້ປານໃດ ເປັດມັນອອກມາ ມັນຊິຢູ່ແຕ່ໝ່ອງນີ້ ຕົວນັ້ນ ແຕ່ພວກອັນໄກ່ມັນຊິຢາກດື້ໃນສ່ວນໄກ່ນ້ອງດາວນີ້ເພິ່ນໄປໃຫ້ທາງປູ່ເພິ່ນລ້ຽງເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ທີ່ວ່າບໍ່ມານະ ຄືເຮືອນດອງໃກ້ໆນະ.
ແລ້ວກໍມາ ຄຸນຄວັນເພິ່ນກໍມາແລ້ວ.
ສະບາຍດີເດີ ຊ່າງພຸດເດີ.
ສະບາຍດີ.
ຄົມຂວັນມາຫຍັງເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຈູດຂວັນຮຽບຮ້ອຍ. ໄປທາງໃດຕໍ່ບັດມື້ໃໝ່ ເມືອບ້ານເພິ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນຄົນນຳບ້ານນີ້ເນາະ.
ເປັນຜູ້ສາວຄົນຢູ່ບ້ານນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍບໍ່ແມ່ນຄົນຢູ່ບ້ານນີ້ ເພິ່ນ ຜົວເພິ່ນຢູ່ປະເທດບໍ່?
ຜົວເພິ່ນນະ. ອໍ ມາທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເມື່ອວານນີ້ປະມານ ເຮົາເທຄວາມໜາປະມານ 8 ເຊັນ ແຫ້ງແລ້ວ ມາຮຽບຮ້ອຍ ແຫ້ງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວຈັ່ງໃຫ້ທາງເພິ່ນລ້າງສາຍຢາງອອກມາ ລ້າງສາຍຢາງອອກມາ ລ້າງໆຕາມຝານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮຽບຮ້ອຍ ກ້ຽງດິນໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັກໆ ສຸດຍອດ. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວໃນກັນເປື້ອນ ໃນສ່ວນເລື່ອງກັນເປື້ອນເຮືອນອັນນີ້ນ້ອງດາວ ມີແຕ່ວ່າຕໍ່ລົງໄປພຸ້ນບັດນີ້ ເທກ່ຽວລົງໄປພຸ້ນ. ຂໍອະນຸຍາດ ຝົນຕົກຢູ່ມື້ເຊົ້ານີ້ ຄຶ້ມຄືຝົນຊິຕົກຊັບ ຝົນຕົກບໍ່ວະ?
ຟ້ອນກໍແຕ່ມື້ຄືນນີ້ພຸ້ນບໍ່ ຊ່າງພຸດນີ້ ສຽງຕູ້ນີ້ ຕູ້ນີ້
ແມ່ນແລ້ວ.
ເລີ່ມແຕ່ແລງວານນີ້ພຸ້ນບໍ່?
ວານນີ້ເດ້.
ໂອ້ ມື້ນີ້ນະຮອດບາແລງບໍ່? ຮອດຕອນແລງກໍຕ້ອງຄ່ຳພຸ້ນບໍ່?
ຄ່ຳແລ້ວ
ອໍ
ມັນບໍ່ມີໝົດ.
<laughs> ຜູ້ຕໍ່ກໍຕໍ່ໄດ້ເນາະ ຜູ້ມ່ວນເນາະ.
ຕໍ່ກັນ ຕໍ່ໄປ.
ຄຳເຮົາຕໍ່ຍືດຂຶ້ນໄປອີກກໍເພີ່ມເງິນຂຶ້ນໄປເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືບ້ານເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ຄືກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຜູ້ໃດອັນນັ້ນກໍເພີ່ມເງິນຂຶ້ນໄປອີກ.
ໄປແລ້ວ ດູແລເພິ່ນຄົນມີເນາະ ເຂົາມີຄຳເພິ່ນກໍຫຼິ້ນ ມີກໍບໍ່ຊ່ວຍ ໄປແລ້ວ ເຮັດແລ້ວ. ເປັນໄຂ້ແລ້ວ ຄືວ່າໜາວ.
<laughs> ອາກາດປ່ຽນພຸ້ນປ່ຽນພີ້ ນັ້ນແຫຼະ. ຄຳວ່າຊ່າງບໍ່ມາຕໍ່ຟືນຕໍ່ໄຟໃຫ້ນີ້ກໍ ຂ້ອຍຄິດວ່າຊິບໍ່ໄດ້ມາພຸ້ນແຫຼະມື້ນີ້ ຢ້ານວ່າບໍ່ມີຄົນອັນເຮັດວຽກ ຢ້ານວ່າມັນ ເພາະວ່າດອງກໍໃກ້ເຮືອນຊຸມເຈົ້າ.
ເງິນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ແລ້ວແດ່ ຢູ່ດອກ ງານດອກງານດອງ.
มามีแต่น้องจ้อยผู้เดียวอยู่เฮือน มาเมื่อเช้า
เช้าก็บ่เห็นเนาะ
น้อง ฮะ
จะมาแต่เช้าเพราะ
แม่ มาเช้าขอกลับออกไปนั่นได้กินไปกลับไปซื้อสายไฟอีกได้มากิน
ต่อขึ้นน้องหมายบ่
แม่นต่อไฟเฮือนน้องไม้ใส่เซฟตี้มันยังตัดฟืนตัดไฟให้เพิ่นน่ะ เดินไม้เบิดแปลงไม้เบิดกระดอกกระดานแปลง
ไปหมดเนาะ
ให้ไม้เบิด ตัวสัตว์ผมมีบ่ไม้แป้นตัวสัตว์คือว่าไม้แป้นสั่นก็คือว่าลายอยู่
จากนำผู้ช่วยเพิ่นจะไปเอา เอาทุกทองก็บ่มาเนาะ
บ่
งานของนี่คุ้มเพิ่นแหละ
อันใด
นี่คุ้มเพิ่นแล้วเพิ่น ชาวช่างแก้วช่างนี่ ไปพุ่นมาได้หมด
ไปเบิดเลยบ่
แม่
เบิดเฮือนเลย
แม่นแล้วนี่คุ้มเพิ่นเด้
คุ้ม
แม่นในเงาเพิ่น
โอ้
น้องชายลา
อืม
แม่
แม่จูพุ่นก็ลองบ่อยู่ทางเข้ามาใกล้พี่พิชาน
แม่นน่ะก็แม่นนะ
อ๋อ
เอาเมียอีกนะ
อืม
ต่อเลยเนาะ ที่
เดือนสี่แบบนี้ได้บ้านข่อยก็หลายงานได้บ้านข่อยก็หลาย ตัวหลายงานเติบ บ้าน ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ບັດນີ້ດິນຊາຍເພື່ອຍູ້ຂຶ້ນໄປເທເນາະ ຕ້ອງວ່າຍູ້ຄົນຂຶ້ນດອກ ມີແຕ່ວ່າຍູ້ໄປເທໄປມັນເບິດໄປແລ້ວພໍ. ຕອນແລກຄິດວ່າຊິໃຫ້ພໍ່ນ້ອງໝາຍມາຍູ້ ຢ່າແລ້ວບັດ.
ໂອ້ຍ ໜັກກະເທີນ.
ຍັງເຫຼືອໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ດິນແຮ່ກໍຍູ້ຂຶ້ນໄປຫຼາຍແລ້ວ.
ຈ້າງລາວກໍຢາກ ຈາກແລກຫີນເຫຼືອ.
ມັນບໍ່ເຫຼືອດອກ ຫີນກໍພໍດີໄດ້ໃກ້ໆນີ້ ເພື່ອເຮົາເທທາງຂຶ້ນນີ້ ພໍດີໃຫ້ຢູ່ໄວ້.
ໄດ້ບໍ່? ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍກໍເຊົາເມື່ອຍນຳ.
ບໍ່ ຂ້ອຍຊ່ອຍຖ້າເມື່ອຍ. ໃຊ້ຫາໝົດແລ້ວນີ້.
ມີແຕ່ບຸນແຕ່ດອງ ໂຢ. ຂ້ອຍຄິດວ່າຝົນຊິຕົກແຕ່ເຊົ້ານີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປດອກມື້ນີ້ວ່າ ຊົງຝົນຊິຕົກຊ້ຳເບິ່ງນີ້. ແຕ່ນີ້ກໍຍັງຊົງຢູ່ໄດ໋ນີ້.
ໝົດມື້ນີ້ບໍ່ເພິ່ນ?
ຂ່າວບໍ່? ຂ່າວໃຊ່ວ່າວັນທີ 9 ແຮງໆ ເຂົາເວົ້າ.
8 ບໍ່ມື້ນີ້?
ຂ້ອຍວ່າວັນທີ 8 ມື້ນີ້
ເນາະ.
ແມ່ນ ທີ 9 ທັງລົມທັງຝົນໄດ໋ ເຂົາເຈົ້າເວົ້າ.
ວ່ານະບໍ່?
ແມ່ນ ເຈົ້າວ່າວັນທີ 9 ພາຍຸເຂົ້າແຮງວ່າ.
ມື້ຫັ້ນກໍແຮງເຕີບເລີຍຝົນເນາະ.
ແມ່ນ ແຮງເຕີບ. ນ້ອງໝາຍສົງໄສເມືອກິນເຂົ້າເບິ່ງນີ້ເນາະ.
ຍ່າງເມືອກັບລູກ.
ບໍ່ ເຈົ້າມາພໍ້ບໍ່?
ບໍ່ ເຫັນເພິ່ນເມືອ.
ເອີ ເຫັນເມືອກິນເຂົ້າ.
ตัวนี้มันเป็นหยังล้อตัวนี้
รอปีนแม่
ล้อน้องดาวเองบ่ตัวนี้
แม่น รอน้องจ้อย
ล้อตีนหัวก็บอกให้เอาไปจอดก็บ่ไปจอดจักเทื่อ
นับมาพี่
คนน่ะเริ่มบางเริ่มหยังได้เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น แต่งแต่บัดเชิญ
อืม
เพิ่น ชาวบ้านแล้วเพิ่นเมื่อแล้ว
โอ้เป็นสายบัตรเชิญ
ก็ แม่นก็ค่อยก็สิได้ออกมา
อืม
คันบ่ไปคันบ่ได้คนอยู่ไกลกันเนาะ
เพราะนั้นนะข้อยคิดว่าเจ้าสิบ่มาซำใดมื้อนี้ใกล้ๆของแนวเฮือนแปะกัน
มาแล้วขอบเพิ่น
เออ
เพิ่นบ่มีแล้วขอบมือไปกันได้ป่าเอ้ยบ่
ก็เว้าอยู่คำติดเวียกติดหยังก็โจะก่อนช่วงนี้ยามนี้มันอันนั้น
โอ้ยเลย
ยามบุญยามดอง
นำก็จนเว้าขนาดน้ำจนบ่มีหันขี้เงินขี้
มันจนบ่อยากบ่งนำบ่ทันน่ะติ
ช่วยหมู่ แม่น มีแต่คนอยู่เฮือน
<laughs> สามเฮือนสี่เฮือนมื้อเช้านี่ก็ เมียข่อยไป
บ้านประชาให้ได้แล้วเนาะบ้านใหญ่จ้ะ
แม่น สี่เฮือนมื้อนี่ก็สามสี่ทั้งบุญมื้ออื่นนี่
มื้อนี้หันช่องมื้ออื่นน่ะช่องในบ้านนี่ มื้ออื่นหัน
มีก็เริ่มก็แต่มื้อซืนมื้อหนึ่งเลยติดต่อกันมาเลย
มื้ออื่นหันไปส่งหลานช่างพุทธตัวแต่งมาก่อนนะเด้
อ๋อ
ส่งมื้อ11น่ะ
ไปส่งพุ่นมื้อน่ะเนาะ
แม่น
บัดนี้ไปส่งพุ่นแล้วนี่ เบิดมื้อบ่
เพิ่นก็ เพื่อนเพิ่น ก็
ไป
คันเพิ่นมาฮอดให้ไปน้ำกะ ว่าชีตอนเช้าหั้นแหละบ่หมดมือดอกคนบ่เวียกเนาะ
อ๋อ
ไปอยู่คันแม่น แต่เบิ่งนี่ละ
มันเป็นบ้านไกลบ่
บ้านบาวัดในไกลกัน บ้านนาสโนดบ่
จะโน่นดงงิ้วแน่เนาะ
แม่น นาสโนดก็ดงงิ้วชื่อเดียวกันหั่นน่ะ
เพิ่นเปลี่ยนใหม่บ่นายสนุน
แม่น
ตะกี้ลมงิ้ว
แม่น คือบ้านบาบัดกับตะกี้ละบ้านโน้น มันนี่ละบ้านชมสะอาด โน้นชมสะอาดบ้าน
รวมกันเลยเนาะ
แม่น คันเพิ่นมาหาให้ไปน้ำลานก็ได้ไป
ทางเบิ่งเนาะ
คันว่าเพิ่นบ่ได้มาหาก็ บ่ได้ไปคันว่าหลายคนแน่แล้วก็ ไป วันนี้แพทย์ครูแต่งมือนี่ก็เมื่อวันนะครู มาใกล้กันเท่าละ
บ้านนาคูบ้านนาคูตัวใดอีกบัด
อ่ะนะครูใกล้ชมญาตินะเด้
นาคูไปทางนั้นนะ
แม่น
เออ
มาแรงนะงานน่ะ
บัดตัวนี้อะนู่นนาคูตัวทางเมืองเนาะ
โนนนะคูนนั่น
นู่นนาคูนเนาะ
แม่น
อ๋อ
นะครูบ้านใกล้บ้านบาบอดนั่นนะ
อืม
มันเป็นช่องเข้าไป
อืม
น่ะจ่าสิจ้างแล้วนะที่หมดล่ะ
<laughs>
จ้างค่อยน้องจ้อยเนาะน้องจ้อยเนาะ
จ้างมันจ้อยนี่นะ อยู่ไปอันนี้มันบ่แม่นว่ามันลอกอันนี้สีมันแบบขี้เถ้ามันถึกกะซื้อเนาะ
แม่น
เออ
ใช่สิลอก
ต้องล้างเอาอันนี้ น้อง
ถ้าลอกมันสีขาวเนาะ
มันบ่ได้ลอกได้อันนี้นะยังแจ่มอยู่พี่น้องเลย ทางอันแม่เพิ่นว่าอยากให้ย้อมอีกย้อมเพิ่มอีก มันอันนั้นอยู่มันยังงามอยู่ เพราะว่าช่วงนั้นช่วงเอามาติดใหม่ๆอะรถแล่นผ่านหลายเนาะ
แม่นอันนี้
รถคนดินคนหยัง
คนละนั่นแล้วเด้ คนลาดลงแล้วมันก็งามแล้วบัด
ล่าง เสร็จเอานะแต่น้องจ้อยยังเสร็จเอา งาม
โอ้ยเอ้ย เสียงเพลงก็มาย้อนมาพอดีเลยบัดนี้ เฮ็ดได้บัดนี้เฮาน่ะ
<laughs> จ้อยนี่สุดยอดนะน้องจ้อยนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยบ่ต้องตกเสาะพี่น้อง คักแน่ จะก้องน้องจ้อยหลายกว่าวานนี่เด้ ฮะ หลายกว่าวานนี่จัง
แปดแล้ว
แปด
เออได้แปดกล่องค่ะ
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอากองนั่นคือหน่อยแท้ตัว
200 200
ตัวน้อยนะ ลืมมาจักน้องจ้อยแม่นบ่ คือน้อยกว่าหมู่สิดอก กองนี่นะ กองนี่คือใหญ่ กองละสองล้อบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดกองบ่ทั้งเบิดนะ
เจ็ดนั่นก็ได้จ้ะ
พอบ่เจ็ด
มันเพียงขนาดเนาะ
แฮะ
ครับผม
ເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ ຢ້ານແຕ່ຝົນຕົກຮຳຫັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍເບິ່ງ.
ເຈັດສອບ
ເຈັດສອບແມ່ນບໍ່?
ເຈັດສອບ ເພາະວ່າຄັນມັນບໍ່ພໍກໍເຮັດນີ້ກໍ
ເລື່ອງກອຍໄມ້ເນາະ ກອຍໄມ້ ເຈັດສອບກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າມາອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຈຸດນີ້ກໍຊິລົບລົງອັນນີ້ເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ລົບ ໃສພໍແລ້ວ ຮະ?
ເຂົ້າມາເບິ່ງ
ເຂົ້າມາເບິ່ງຊື່ບໍ່?
ໜາວກໍເຊື່ອຮ້ອນແລ້ວ. ເອີຍ ຊິແລ້ວລະເອີຍ.
ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ.
ເມື່ອຍກໍຊ້ຳເມື່ອຍກ່ອນ.
ຮະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຊິມານີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ພໍ້ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ຮັກແພງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ຄອຍກົດໄລກົດແຊແຕ່ຕົ້ນສະເໝີມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທຸກຄລິບ ທຸກຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊໃຫ້ການແນະນຳ ອອກຄວາມຄິດເຫັນທາງເຮັດແນວນັ້ນແນວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຫຼາຍໆຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປ. ດຽວໄປເບິ່ງຊ່າງເຮັດໄຟທາງເຮືອນນ້ອງໝາຍຕໍ່ບາດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍໂຈະໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ໃນຄລິບຕໍ່ໄປ ດຽວຈະມາອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.